ยังยังยัง มาแล้ว อิง อิงฟ้า อิงฟ้า ฟ้า อิงฟ้า อิงอิงสนุกมากสนุกมากค่ะอิงฟ้า
การไฟฟ้าของเนี่ยชุดการไฟฟ้า การไฟฟ้า กลับบ้านดีๆลูกกลับบ้านดีๆนะเดี๋ยวมาใหม่นะ ที่สี่ไปไหมลูก
เหมือนกล้อง
เจอกันนะกลับบ้านดีๆ ลูก